Stories from the Heart ช่วงเรื่องราวจากใจ
ธัญมลแป่มจำนัก ผู้หญิงคนนี้เชื่อว่าชีวิตของตัวเองนั้นเกิดมาอับโชค ทำสิ่งใดก็ไม่มีวันสำเร็จ
เพราะตั้งแต่เกิดมาชีวิตคือมันไม่สมหวังสักอย่าง ไม่ว่าจะทำสิ่งใดหน้าที่การงาน ทุกอย่างที่ทำมา รู้สึกว่ามันจะอับโชคทำอะไรก็ไม่ขึ้น
ความหวังเดียวที่จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น นั่นก็คือการแต่งงาน เพราะสามีจะเป็นเสาหลักและเป็นที่พึ่งให้กับเธอได้ ชีวิตการแต่งงานดูราบรื่นเป็นดังที่หวังไว้ สามีของเธอรับราชการครู และเธอเองก็มีความฝันว่าจะเป็นครูเช่นกัน แต่เหมือนความฝันนี้จะมีอะไรมากลั่นแกล้ง
เพราะว่าครั้งแรกเขาส่งใบมาที่จังหวัดศรีสะเกษให้ไปบรรจุ แต่ตัวเองอยู่ที่มหาสารคาม มันเป็นวันข้ามวันอย่างเงี้ยมันไปไม่ถึงค่ะ ไปไม่ทันครั้งแรกเลย ไปไม่ทันก็เลยไม่ได้บรรจุค่ะ
ธัญมลทำอาชีพเสริมสวยเพื่อฆ่าเวลา ระหว่างรอการสอบบรรจุครูครั้งต่อไป โอกาสได้มาถึง เธอเข้ารับราชการครูได้สำเร็จ แต่หนทางชีวิตนับจากนี้กลับไม่ราบรื่นนัก
ชีวิตไม่ราบรื่น เพราะว่าสามีย้ายบ่อย ทุกครั้งที่เขาย้ายเราไม่เคยได้ติดตามไปด้วยเลย เราก็อยู่ที่ศรีสะเกษกับคุณย่า ก็เลยชีวิตครอบครัวที่แยกกันอยู่ตลอดค่ะ
ข่าวร้ายได้เกิดขึ้น เมื่อสามีของเธอกำลังนอกใจ
ดิฉันก็ตัดสินใจย้ายตามสามีไป เพื่อจะไปอยู่ดูแล เพราะว่าที่เขาเป็นอย่างนั้นก็เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าดิฉันไม่ได้อยู่ดูแลเขา แล้วดิฉันตัดสินใจจะไปดูแลครอบครัว ไปดูแลสามีและลูก
ช่วงเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ธัญมลพยายามสานความสัมพันธ์ ระหว่างเธอและสามีให้กลับเหมือนเดิม หลังจากนั้นเธอได้เข้ากรุงเทพเพื่อเรียนพยาบาลตามความต้องการของพี่ชาย เมื่อเรียนจบ เธอก็ช่วยงานเขาที่คลินิก
จะกลับเดือนละครั้งอย่างนี้ค่ะ ช่วงเรียนนะคะ เรียนแล้วก็ทำงาน รายได้ต่อเดือนตอนนั้นสามีก็เงินเดือนประมาณหมื่น หมื่นสอง แต่ตัวดิฉันเองเงินเดือนรวมทั้งค่า โอ ดี ดี เอฟ อะไรพวกนี้ประมาณหมื่นแปดค่ะตอนนั้น
ธัญมลต้องทิ้งอาชีพพยาบาลที่สามารถหารายได้เป็นกอบเป็นกำ และเลือกกลับไปอยู่กับครอบครัว เนื่องจากปัญหาเดิมคือความเจ้าชู้ของสามี ความตั้งใจว่าการกลับมาครั้งนี้จะทำให้ครอบครัวดีขึ้น แต่กลับตรงกันข้าม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ยิ่งกว่าเดิม
คือความรู้สึกตอนนั้นที่ไปเจอเขาคือมันเกิดอาการช็อกเลยอะค่ะ คือพูดไม่ได้ ตัวมันสั่น ใจมันสั่น มันพูดไม่ได้เลย ยืนช็อกเลยอะค่ะ ทำอะไรก็ไม่ถูก
ธัญมลทบทวนถึงชีวิตที่ผ่านมา กับปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้น เธอมีบทสรุปโดยโยนความผิดทั้งหมดให้กับโชคชะตาที่ได้กลั่นแกล้ง
เคยโทษโชคชะตาเพราะว่าทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงาน สามี ทุกอย่างมันล้มเหลวหมดเลย
ธัญมลจึงกำหนดโชคชะตาให้ตัวเอง โดยเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อทำอาชีพพยาบาลอยู่ประมาณสี่ปี ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีที่คลอนแคลนเป็นทุนเดิม บวกกับระยะทางที่ห่างไกลกัน สามีที่ไม่เคยสัตย์ซื่อจึงนอกใจเธออีกครั้ง
รับไม่ได้แล้วอยู่ตรงนี้ คือเขาจะเอาทั้งสองคนนะคะ มีผู้หญิงอ่ะ เขาจะเอาผู้หญิง คือผู้หญิงอีกคน แล้วก็ตัวเราด้วย เป็นสองคน คือเรารับตรงนี้ไม่ได้
ธัญมลตัดสินใจหย่าขาดจากสามี พาลูกกลับมาอยู่มหาสารคาม แต่กลับพบกับปัญหาใหม่นั่นคือเรื่องของลูกสาว
รู้สึกว่าเขาเกิดอาการช็อกเขาจะเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนั้นกลายเป็นเด็กที่ก้าวร้าวไม่ฟังใคร จะเอาแต่ใจตัวเอง จากที่เคยเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมใจ แต่ตอนพอพ่อเขาแยกไปแบบนั้น ลูกเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ
หลังแยกทางกัน ภาระค่าใช้จ่ายเรื่องลูกตกเป็นของเธอ ธัญมลจึงเปิดร้านเสริมสวยอีกครั้ง
ทุกอย่างพยายามแสวงหา มันมีความลำบากใจมากพอดีหลานสาวที่มาอยู่ด้วยน่ะ เขาก็เป็นร่างทรง เขาก็พยายามว่า เออ ทำอย่างนี้นะ จะได้สิ่งนี้มา ทำอย่างนี้เราก็จะสบายใจขึ้น ช่วยให้เราอยู่สงบ เราก็พยายามสรรหาทุกอย่างเป็นสิ่ง เป็นรูปเคารพอ่ะ เราเขาให้เราหามากราบไหว้ คือทุกเช้าอ่ะ ต้องทำจุดธูปจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำทุกเช้าทำใหม่ๆก็รู้สึกว่าเออโอเคนะดี แต่ผลสุดท้ายทุกอย่างก็หลอกลวงเหมือนเดิม
การเปิดร้านเสริมสวยในครั้งนี้ เหมือนเธอได้เปิดประตูให้แสงสว่างเข้ามาในชีวิต จากที่เคยมืดมิดมาโดยตลอด
พออยู่มาวันหนึ่งก็มีน้องที่เขามาขายเครื่องสำอางอ่ะ เขาก็พาเรานำเราให้แนะนำให้เรารู้จักกับพระเจ้า แต่เขาไม่ได้บอกว่านั่นคืออะไร ก็พอเขาแนะนำเสร็จเขาบอกว่าตอนนี้มีพระเจ้าอยู่กับพี่แล้วนะ แล้วก็พี่อยากได้อะไรพี่ขอเลย จนอยู่มาวันหนึ่ง ก็ประมาณสัก เลยจากตรงนั้นมาประมาณ สี่ห้า เดือนเขามีแผ่นใบปลิวอ่ะ เขาก็ให้เอามาเราก็เก็บมาไว้ที่หัวนอนพอตอนกลางคืนกลับมาเราก็มาอ่านดูเออพออ่านปุ๊บ เขาก็บอกว่าเป็นชีวิตที่ของ ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาได้รับความรอดจากพระเจ้าเขามีคำอธิษฐานด้วยตรงท้ายบทอ่ะเราก็อธิษฐานคุกเข่าลงอธิษฐาน ให้พระเจ้ายกบาปผิดให้เรา
ธัญมลลองไปโบสถ์เธอหวังเพียงว่าจะมีใครที่ช่วยปลดภาระที่หนักอึ้งให้กับเธอได้ แต่เมื่อได้ศึกษาและเรียนรู้มากขึ้น ก็ทำให้เธอเข้าใจในเรื่องของพระเจ้าอย่างแท้จริง
ในชีวิตของดิฉันพระเจ้าคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจดิฉันดิฉันมีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าสูงสุดในชีวิตของดิฉันเป็นพระเจ้าเดียวแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นถึงคนอื่นเขาจะไม่ได้รักดิฉันแต่พระเจ้าก็ยังรักดิฉันอยู่ไม่ว่าดิฉันจะอยู่ตรงไหนพระเจ้าก็อยู่ด้วยทุกที่ค่ะ
ชีวิตของธัญมลเริ่มดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเธอได้เปิดใจให้กับพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงและสิ่งใหม่จึงเกิดขึ้นจากไม่เคยเป็นมาก่อน
ดิฉันมีความรู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่ลูกสาวต้อนรับพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ดีใจมาก คือถ้าเขามาอยู่ในพระเจ้าเราก็ไม่ต้อง พูดอะไรมากคือพระเจ้าจะสอนเขาเองพระเจ้าจะเปลี่ยนเขาเอง
ขอบคุณที่แม่ทำให้ หนูรู้จักกับพระเจ้า ถ้าเกิดว่า ไม่มีแม่ก็ไม่ได้มารู้จักกับพระเจ้าไม่ ไม่ได้มีความสุขเหมือนทุกวันนี้
เป็นเหมือนกับของขวัญจากพระเจ้าที่ลูกสาวก็ได้ต้อนรับพระเยซูด้วย คุณธัญมลเป็นพระพรในคริสตจักรคือมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือคนอื่น นะครับใช้ความสามารถที่มีอยู่ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วย
จากในอดีตที่เคยคิดและเชื่อว่าชีวิตของตัวเองเกิดมาพร้อมกับความอับโชค บัดนี้สิ่งเก่าๆได้เปลี่ยนแปลงไป ชีวิตของธัญมลเต็มไปด้วยพระพรอันอุดมที่มาจากพระเจ้า ทุกวันจึงเต็มล้นไปด้วยการขอบพระคุณและการสรรเสริญพระองค์
จากใจถึงใจ